จริงๆ ปีนี้เรานำรถเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกนะทุกช่วงชีวิตของของของลูกค้าชาวไทยนะครับ เรามีรถยนต์ทั้งหมด สิบสอง รุ่น ยี่สิบห้า คัน มาจัดแสดงในบูธวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาพร้อมกับแพ็กเกจสินเชื่อการเงินดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บริการหลากหลายครบวงจรตั้งแต่ Used Car T Connect เอ่อ ที ซี เอฟ อาร์ Plus Toyota Sure Auction Express เรียกได้ว่า Value Chain ของเราทั้งหมดเลยยกขบวนมาที่นี่ทั้งหมดเลยครับ ก็แน่นอนฮะ ปีนี้แคมเปญต้องเรียกว่าพิเศษสุดน่าจะเคยได้ยินแคมเปญ Carnival นะครับ ว้าว สอง ต่อนะครับ ก็มูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ว้าวแรกนี่ก็คือมาถึงมาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยลุ้นนะฮะรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถเสร็จมาลุ้นต่อว่าอาจจะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone สิบหก หรือว่า Central Shopping Voucher นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลนะครับ เรียกว่าดีลทุกอย่างโปรโมชั่น แคมเปญแล้วก็ Lucky Draw มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่งานนะครับ โอกาสสุดท้ายก่อนจะปิดที่ท้ายปีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่นะครับ เมืองทองธานี Impact Challenger Hall นะครับ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราก็ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในบูธ TOYOTA ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่รวมรถต่างๆ ที่น่าสนใจของทาง TOYOTA นะครับ รวมถึงเรือธงอย่างเจ้า Camry ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ซึ่งมีหน้าตาที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูล้ำสมัยเลยพร้อมกับออปชั่นที่ค่อนข้างโดดเด่นและหรูหราเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเจ้า GR Sport ซึ่งเป็นรถขนาดเล็กนะครับ หนึ่งจุดหก เทอร์โบนะครับ สามร้อย แรงม้าเกียร์ manual ซึ่งถือว่าเป็นรถ high performance ของทาง TOYOTA อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการออกแบบโดยท่านประธานโมริโซนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถที่น่าสนใจเลยครับ ที่ทางท่านประธานโมริโซเนี่ยได้ออกแบบด้วยตัวเองเลยทีเดียวและนอกจากนี้ยังมีเรื่องของเจ้ารถที่น่าใช้งานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือเจ้า Yaris Cross รวมถึง Corolla Cross นะครับผมที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจและรวมไปถึงเจ้ากระบะอย่างเจ้า Toyota Revo GR Sport นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นกระบะที่ได้มีการอัปเกรดนะครับผมให้มีพละกำลังแรงม้าเครื่องยนต์มากขึ้นถึง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผมมีการอัปเกรดโป่งและช่วงล่างใหม่นะครับทำให้รถเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็ดูดุดันมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงนะครับเจ้า Toyota Champ นะครับรถเพื่อตอบโจทย์อัตที่หรืออรรถประโยชน์ต่างๆนะครับผมที่ใช้ในการทำเป็นรถ food truck หรือรถขนของในราคาที่ย่อมเยานะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกรถหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจของทาง TOYOTA เดี๋ยวลองมาลองดูนะครับผมว่าจะมีรถอะไรที่น่าสนใจ ว่าจะมีสเปคยังไงกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาดูกับเรือธงนะครับของทาง TOYOTA กับ All New Toyota Camry เอช อี วี นะครับผม โดย Toyota Camry มีทั้งหมด สาม รุ่นครับ รุ่น Smart Premium และ Premium Luxury โดยราคาค่าตัวของรุ่น Smart จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ส่วนในรุ่น Premium จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และตัว Premium Luxury อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งในรุ่นนี้ครับจะรวมเรื่องประกันแบตเตอรี่นานถึง ห้า ปี และรวมถึงเรื่องของระบบไฮบริดอีก ห้า ปีนะครับผม ซึ่งถือว่าให้การตอบโจทย์ในการใช้เรื่องไฮบริดได้อย่างหมดห่วงเลยทีเดียวนะครับ โดยในส่วนของเครื่องยนต์มาขุมพลังขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับผม อ่า Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ทำงานคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้ากับแรงบิดที่ สองร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งถือว่ามีพลังมากขึ้นกว่าในตัว Camry ตัวเก่ากว่า ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเรื่องของแรงบิดด้วยเลยทีเดียว นอกจากนี้ในตัวรุ่น Premium Luxury เนี่ยจะมาพร้อมกับความเป็นผู้นำที่เหนือชั้นกว่านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะแบบ Welcome Seat นะครับผม พวงมาลัยแบบปรับด้วยไฟฟ้านะครับ และรวมถึงเบาะหลังนะครับผมที่สามารถ ปรับด้วยไฟฟ้าได้จากตัวคอนโซลกลางของเบาะหลังนะครับผม ซึ่งในรุ่นนี้จะมีแอร์ให้หมด สาม โซนนะครับผม ซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดูหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงของ เจ บี แอล อีก เก้า ตำแหน่งด้วยนะครับ และนี่คือ Fortuner อีกรุ่นหนึ่งกับ Fortuner Leader นะครับเพิ่งเป็นตัวถูกสุดของทาง Fortuner ซึ่งมากับระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม โดยในส่วนของเครื่องยนต์จะมาเครื่องยนต์ดีเซลความเร็วนะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม กับแรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งที่มีราคาค่อนข้างโดนใจกับราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เรื่องฟังก์ชันหรือเรื่องของหน้าตาเนี่ยถือว่ามีความสวยงามไม่ต่างต่างจากรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวครับ นี่คือ Toyota Revo รุ่นใหม่นะครับผมกับ Toyota Revo GR Sport ครับซึ่งถือว่าตัวนี้เป็นการร่วมมือพัฒนากับทางออสเตรเลียนะครับผมให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันมากขึ้นกว่าตัว Revo ปกตินะครับผมโดยในรุ่นนี้นะครับจะมีราคาตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่แตกต่างของเจ้า Revo ตัวนี้ก็คือซุ้มโป่งล้อด้านข้างนะครับที่มีการขยายใหญ่ขึ้นนะครับข้างละสิบมิลนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติและดูดุดันมากยิ่งขึ้นเหนือเดิมรวมถึงล้อนะครับผมลายใหม่พร้อมยาง all terrain นะครับแล้วก็รวมถึงตัวเบรกนะครับผมสีแดงนะครับที่มีเขียนว่า GR Sport แล้วทีนี้ในชุดช่วงล่างนะครับมีการใช้ช่วงล่างแบบใหม่นะครับผมซึ่งตอบโจทย์การขับขี่ได้อย่างน่าสนุกสนานนะครับโดยช่วงล่างที่ทำมาเพื่อใช้การลุยหลากหลายรูปแบบ ในส่วนของภายในนะครับผมจะมีความโดดเด่นด้วยตัวโลโก้ GR Sport ที่บริเวณเบาะคู่หน้านะครับผมพร้อมกับพวงมาลัยนะครับมีเส้นแถบสีแดงอยู่ตรงกลางเพื่อใช้ในการบอกไกด์เวลาขับขี่ออฟโรดนั่นเองนะครับในด้านหลังก็มีชุด rack นะครับเป็น accessory เสริมนะครับผมของสไตล์ GR Sport ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว พร้อมกับชุดกันชนที่ดูเข้ากันกับตัวของ GR Sport ในส่วนขุมพลังนะครับผมมากับขุมพลังดีเซล common rail สองจุดแปด ลิตรนะครับผมที่ให้พลังสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมทำงานควบคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับผมซึ่งรองรับยูโรไฟว์อีกด้วย